กำลังเจอนะเต็มอยู่เทิงๆพี่นี่พี่พี่ มาถามสาวสวรรค์ก่อน เจ้าไปที่ลงน้ำเขาบ่
ถอดแน่
อืม
เกือบหัวจะไปเชื่อ
พอเดี๋ยวกินเนื้ออื่นละนะ
กินหนึ่งพักค่ะ
ยังมีท่านได้ปลาบ่
ยัง
ยังมีท่านได้ลงปลาจ้ำหิวข้าวก่อนล่ะ
ท่านลงกินหนึ่งดาวห้าก่อน
เพราะว่าหน้าไก่พ่อนอกก็เรามาหอดกับหิวข้าวพร้อม
นี่นะแม่ดองก็แล้วมีผัวหลายคน
หายนี่ก็พักยาวๆหนึ่งยาวไปพูนยาวขึ้นเลยพูพูพู นี่ทางพีก็ได้ลมพัดเย็นโจ้ยโจ้ย ตามตรงไห้ตรงหน้านะ นี่บัดแล้วก็เอาปลาขึ้นมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เทงพี่อยู่เทงหน้าพี่ได้ สร้างก็อยู่เคอเทงนี่นี่ เพื่อนเฮ็ดโหอ้อมไว้คักๆยันโง่ควายตกพอมันเลิกได้นี่ โอ้น่ะพวกกิมมิมอยู่เด้ เลิกเลยเติมน้ำก็ได้แต่น้ำใสอีนี่นี่ อยู่กินยินกินน้ำอยู่นี่ละนี่ มาให้มาหน้าก็ได้ ฝ่ายตัวนี้ละบอนพลหาปลานะ ผู้กลางจิลุงอยู่ก็มีนะ นี่อันนี้เสือมองตัดไว้ก่อน เสือมองแล้วควางแหนะควางแหแล้วผม นี่ผู้ตึกจิลุงก็มีมาเนี่ย เลิกกันนะเนาะ เลิกเลยเติบ เดี๋ยวมาถามสาวสวรรค์ก่อน เจ้าไปที่ลงน้ำเขาบ่
บ่ได้ลงบ่ได้ลง
มีตึกแหน้ำเขา
ตึกบ่เป็น
อ๋อตึกบ่เป็น <laughs> อยู่สวรรค์ให้เราเลิกกินซะ
มีแต่ไปซื้อเอา
อ๋อได้เงินแล้วก็ไปซื้อเอาเนาะ
แม่น
อยากกินปลาไปเลิกก็ได้กินแล้วบ่อยู่พุ่นนะ
ได้กินเลย
สบายเนาะ
สบาย
ป่าคอมัน
<laughs> ได้กินปลาคอดุกะหมู่บ่
เอาปลา
ได้ปลาตัวนึงก็เอิ้นปลาเพื่อนี่ นี่ได้ตัวนึงปลาเสริมปลาเสริมน้อย นี่ได้ตัวเยอะแล้วหาคล้องมาเสิร์ฟได้ไหมนี่
นี่นี่ปลาตัวเนี้ยจะเคยเห็นวันนี้
ตึกแม่ก็เป็น
<laughs> น้องตึกแฮก็เป็นได้บ่แต่ว่าอายตึกเป็นหรือบ่เท่านั้นล่ะบ่
เฮาเฮาว่านนี่เป็นเฮาเฮางมเป็นอยู่
นี่ตัวนี้อีนี่ ไกลๆเห็นเป็นสีดำๆนะผู้ด้วยนะ ตีนผู้สางแห่นะ ขันได้ห้ามไปฟังพุ้นก็เป็นเมืองเป็นเขตของเมืองว่างอังค่ำนะผู้ แต่ฝั่งนี้เนี่ยเป็นเขตเมืองอาจจะพร กลมเงานี่นะมันนี่ ป่าอยู่เงานี่ โอ้ยซุ่มตึกจิลงก็ได้หลายโตแต่ต้นนี่ นี่ <laughs> ตึกจิลง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เต็มคลองแล้วบ่คือนักๆแล้วนี่
เห็น
เด็กน้อยก็ดิ้นน้ำอยู่พวก โมนขนาดไหนตอนยังน้อยเนี่ยโอ้คักขนาดไหนดิ้นน้ำแบบนี้ล่ะนี่พายเพิ่นก็ยาวไปฮอดพวก ไปเลยได้แต่ปลาน้อยๆ โอ้ได้ตัวเยอะแล้วนี่ตัวเยอะแล้วโอ้ได้ปลาคอเยอะ โอเคได้เติมนี่ กำลังเจอนะเต็มอยู่เทิงๆพี่นี่พี่พี่
ให้กำลังเอามันมาตากแดดนะจนมันไข่บ่มีเวียกไปแม่
นี่ ตัวดำนี่เป็นแพนะฮะตัวนี้เล่เฮอ อ๋อตัวตัวเยอะขนาดนี้ อืมได้ตัวเยอะเลยนี่
กระดุกนะมันยังยอดได้ยอดไม่พอละทายค่ะ
เอาเมาเหล้ากันเลย
สองจอก
เมาเบแล้วกูกินซองจอกกิน
มาพี่ดาวเลยไปแม่ไหม
ปีจับ
นี่พวกนี้ง้อยอดโปดอยู่ถึงหอนพี่มีลงน้ำโมเลยนี่
พี่คาน
<laughs>
มันมันเป็นหัวยืดดิ
ปลาคอก็ได้สองโตป่ะ อ่าเพิ่นเปลี่ยนมาเป็นพายนี้แล้วนี่ พายเมื่อกี้นั้น จนสุดพายละได้หลายเติบ เพิ่นก็เลยแบ่งขึ้นไปเฮ้อซุมนั้นเฮ็ดกินท่านี่ อันนี้ก็มาพายนี้ต่ออีก เพิ่นยังด่างไว้ เพิ่นยังแพแยงนี่ไว้แล้วก็ แล้วก็แต่พุ่นก็ตึกแห ทางตึกจิลุงนำสับโกนปลารถนี่นะหลายคนไปตัว ปลาก็เลยสนเขาอยู่บนพุ่มไม้นี่เขาเอา เขาก็เลยอย่าเฮาไปไหนพวกเขาไปตึกอยู่บนไหลออกมาเนาะพี่
ปวดเอาบ่
โอ้ได้หลายเลยนี่ หืมปลาคอกับบอน
ออกมาละ
อ้อได้พักดอกยอน
พักดอกยอนบ่
เบิดตัวนี้
พักพระอี
หัวยอน
พักโหยอนเนาะ
ก็พักเนาะ
เบิดตัวนี้พักนะ
เออเบิดแล้ว
ดอกละยอนโหไม่ได้ยอนนะ
อาสา
ใช่แหละบ่แม่นผู้บ่าวอันไปเอาพัก
มีดอกกับดอกยอนนะทั้งหลายรีฝ่ายไปนะ นี่ตัวนี้มันโค้งมาพี่แล้วก็โค้งไปพูนไปฮอดพูพูพู พู แล้วก็ฝ่ายนี้อีนี่อยู่ก็เคอเดียวหันไปฮอดพู แต่ชอบบางคนตีล้างด้วยนี่
ไปไปไป นี่เอาไม้นี่ขึ้นเอาไม้นี่ขึ้น ค่อยก็เอาไม้นี่ขึ้นใส่ค่อยงมเห็นปลาแล้วค่อยก็ปะไม้กระตับมือติงอะเกยอะเกย มือกูมือกู ไปเด้โหจนใจจะกิน
โอ้ปลาเยอะเมื่อกี้นี่นะเย็บปลาเยอะนะพวก
ไปตึกตัวนี้ละ
อ๋อ
เย็บก็เดี๋ยวนี้ก็
โอ้ตัวเยอะขนาด
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ งุบอยู่ได้ไหมเนาะ
อันนี้ตีนเย็บอะไรเนี่ย
ตีเย็บเอาได้เลย
อ๋อตัวจับมือ สำนานแห้งเลยนะเพิ่นนี่อ๋อตัวเยอะขนาด นักล่าปลาตัวจริง
เย็บเอา
เอาม่อนเย็บเอาแล้วก็เอาขึ้นมาโลด เย็บแล้วก็เอามือจับเอาโลดตัวเก่งไอ้เด้ มือสลามขึ้นมาชูยางยังขวางแหยังแก้แห ยันป่าสนอยู่ตามไม้ฮะนะ โอ้อยู่พุ่นกำลังเห็นปลาเยอะพุ่น
จะเห็นปลาไม่ใช่มั้ย
ตัวเยอะถึงมัด อันนี้ค่อยไปกินดิบก็เลยมาโคก่อน แม่พี่น้องเด้อนี่กินข้าวเทงน้ำเดียวอยู่พี่เทงไห้เทงหน้าพี่ มีแนวอยู่ในกินก็ต้มปลาน้ำก้อยปลาน้ำมีทั้งซุกทั้งดิบก้อยปลาก็ได้
อ่ะไป
แต่ละคนโอ้มีตำหงอีก อ๋อ
เอาหมากนี่ออกแต่พักไหมเอาพักออกมา
ทอดแน่
ท่านใหญ่ฮะ
มื้อนี้มากินข้าวสามัคคี แบบมีแต่ญาติพี่น้องเจ้าของทั้งนั้นอันนี้คือก้อยป่า แล้วก็มีต้ม
ปลานั่น
สูตร
ต้มปลาคอ
น่าเนี่ยโทษนะโทษไม่เล่น โทษแบกนี่ นั่นน่ากินแต่
ลองมาก้อยปลาซุกก่อน โอ้ อืมแซ่บอันนี้สมจอยๆเฮา
มีโถมัน
ฝีมือพวกก้อยป่านี่นะ บอก
มือยังมือ
ยังมือขึ้น
ก็ยอดเลยลูก
แซ่บ มันตกเกี่ยวกับบ้านคอยเมื่อกี้นี่แซ่บแซ่บ
ไป
แซ่บประบาด
นะอ่ะนี่นี่แจก พี่เตอร์ตลอดรักเลย
ข้าวถึงเกิด
แจกเก่งได้เด็กนี่
กินข้าวลูก
เยอะ
บังลูกเพิ่นพยกกินเบอยู่ผู้อึกอึกอยู่ เมาเลยมันกินเบพอแล้ว
กินหมดแล้วได้ตัวนี้เลยยังเลยแต่ตำหุ่งเลยหน่อยนึง นะการนั้นถ้วยเริ่มหมดนะ
หมดแล้วเริ่มทั้งหมดทั้งหมด
เริ่มมันก็แต่ทั้งหมด เพราะว่าบ่ายสามแล้วก็เลยแซบกินไปก็แซบหมดทุกอย่างเลยบัดนี้นะ นี่เลิกเพิ่เลิกมันแล้วปุ๊เป็นหนังอยู่พูดนะ
เขาแบบไหม
อิ่มเลยได้แต่ละคนครับ เต็มเมื่อแล้วบัดนี้เพราะว่าหน้านี่ก็ไกลขนาดน้ำมาหลายกิโลขนาดก่อน
กินน้ำ
ได้ยังไปล้าง
ได้แล้วป่ะ น้ำ
ใหญ่เลยมา
บนมึงไปกินมาพ่น
อันนี้เธอมันกระดัน
อันนี้ ครับอันมือ
บ่จะได้อันนั้นเดี๋ยวเอาไปพ่อ
โอ้อยู่ทงพี่ควายก็หลายหลายนะพวก เขาก็พี่ท่านได้ผู้เพราะว่ายังพี่ท่านได้ตกกา เดี๋ยวอีอาทิตย์กว่าๆหาสองอาทิตย์นี่ก็เขาก็เริ่มผู้ควายเริ่มหาควายแล้วนี่พี่ได้ปล่อยตามธรรมชาติแบบนี้แหละ อันนี้อยู่ตามตรงไห้ตรงหน้า ปล่อยแบบธรรมชาติไปเลย